สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ก็ช่วงนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เก็บตัวทำการฝึกซ้อมนะครับ อย่างหนักแน่นเพื่อลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย เฮ้ย ซึ่งจัดที่ประเทศไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมา สนามชาติชัยฮอลล์แล้วก็มีสนามที่เดอะมอลล์โคราชด้วยนะครับ เป็นสนามที่ 2 สนามหลักก็คือที่ชาติชัยฮอลล์นั่นเอง ทุกคนสามารถติดตามรับชมได้ที่สนามจริงเลยนะครับ หรือว่าติดตามผ่านช่องทางถ่ายทอดสดก็ได้นะ ซึ่งก็รอดูนะครับว่าช่องไหนถ่ายทอดสด ซึ่งรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ จะเริ่มแข่งขันวันที่ 30 สิงหาคมนี้ แฟนๆ ที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงก็รอติดตามได้นะครับผมอ๋อทีมชายนะครับ ชายนะ MEN เริ่มแข่งขันวันที่ 19 เราได้ดูวอลเลย์บอลกันแบบยาวๆ นานๆ นะครับผมเยอะมากจุใจอย่างแน่นอน เชียร์ไม่หยุดนะครับผมทีนี้หน้าที่ของเราก็คือลุ้นต่อว่า 14 คนสุดท้ายที่จะไปชิงแชมป์เอเชียจะมีใครบ้าง อันนี้น่าลุ้นนะครับผมอุ้ยนะ ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะเป็นใคร แล้วก็เชียร์ไทยให้ถึงแชมป์ด้วย เมาส์มอยกันเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ